ครับสวัสดีทุกท่านครับพุทธินันท์พลนิคมครับศึกษานิเทศครับวันนี้ผมจะมาพาคุณครู วิเคราะห์ ผลการทดสอบ O-Net นะครับโดยให้ AI เราโดยใช้ AI นะครับเป็นตัวช่วยในการพาวิเคราะห์นะครับโดย AI ที่เราจะใช้ก็คือ Notebook LM นะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เราจะมีผลการทดสอบ O-Net นะครับซึ่งหลักๆที่เราจะใช้คือฉบับที่5นะครับที่เรามีอยู่ในมือนะครับก็จะมีฉบับที่5นะครับแล้วก็ฉบับที่2ฉบับที่3นะครับแต่หลักๆแล้วนะครับวิธีการ วิเคราะห์เนี่ยนะครับที่จะให้ AI ช่วยกันวิเคราะห์ เราจะทำทีละฉบับไปนะครับแต่เมื่อผม มีเวลาน้อยที่จะให้คุณครูดูนะครับก็คือเราจะเอาฉบับที่5ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉบับที่2นะครับคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉบับที่3นะครับคือฉบับที่5เนี่ยมันจะเป็น เกี่ยวกับสถิติที่แยกตามสาระการเรียนรู้ส่วนฉบับที่2เนี่ยนะครับจะเป็นสถิติ แยกตามมาตรฐานการเรียนรู้ส่วนฉบับที่3นะครับจะเป็นร้อยละ ของนักเรียนที่ทำข้อสอบถูก นะครับ งั้นเราจะเอาตรงนี้มารวมกันเป็นไฟล์เดียวกันนะครับก็คือแคปหน้าจอฮะ ผมจะพาทุกท่านแคปหน้าจอนะครับวิธีการแคปหน้าจอนี่ก็คือ ใช้ไลน์ในการแคปหน้าจอนะครับหรือจะ print screen ก็ได้นะครับผมจะขออนุญาตไม่พาแคปหน้าจอนะครับแต่ว่า ทำให้ดูว่านี่คือไฟล์ Word นะครับ ไฟล์ Word คือ แคปหน้าจอแล้วมาวางไว้ที่ไฟล์ Word เราจะทำการสร้างข้อมูลก่อนนะครับอันนี้คือตาม แยกตามมาตรฐาน แยกตามสาระนะครับฉบับที่5ตัวนี้คือ ฉบับที่2นะครับ อันนี้คือแยกตามมาตรฐานนะครับฉบับที่2ตัวนี้แยกตามสาระนะครับแยกออกมาแล้วเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นครับเราก็ไปแคปหน้าจออีกครับ ไปแคปหน้าจอตรงที่มันเป็นร้อยละ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะดูว่าข้อสอบที่นักเรียนทำเนี่ย มีข้อไหนบ้างที่มันได้ศูนย์แล้วเราต้องเอาตัวนี้มาวิเคราะห์นะครับว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการสอนยังไง นะครับนี่คือแนวทางหรือข้อสอบที่ได้คะแนนเยอะที่สุดเอ๊ะทำไมมันได้เยอะนะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือผลของปีที่แล้วนะครับ ยังไม่พอครับเราจะต้องมีข้อสอบครับข้อสอบที่มันได้น้อยที่สุดก็คือข้อสอบ ตัวนี้คือ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ตัวนี้คือข้อสอบที่ได้น้อยสุดคือข้อ12 13 14เห็นไหมฮะ มันจะได้เป็น 0% เลยนะครับแล้วก็ 0.2 0 2.4 นะครับโอเคครับเราสร้าง ข้อมูลได้ละเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเอามาให้มันวิเคราะห์ช่วยวิเคราะห์ก็คือนี่ฮะ ไปเอาข้อสอบที่เขาทำได้น้อยแหละครับ มาดู มาเรียงกันแบบนี้ครับ เมื่อเราสร้างไฟล์ได้แบบนี้แล้วเราเซฟครับ กดเซฟเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเปิด Notebook LM ฮะ Notebook LM เปิดที่ไหนนะครับ ก็คือมาที่ Google นะครับ มาที่ google.com นี่แหละนะครับ เข้าอีเมลเรียบร้อยนะครับ Notebook LM มันจะอยู่ที่ อีเมลนะครับ อยู่ 9 ปุ่มตรงนี้ครับ 9 ปุ่มมหัศจรรย์ตรงนี้ นี่นะครับ กดไปที่ 9 ปุ่มครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จะมาเจอ Notebook LM ฮะ นี่ครับ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ คลิกครับ คลิกมา Notebook LM แล้วครับ ให้เราไปสร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับ พอสร้างโน้ตบุ๊กใหม่แล้ว ให้เรา อัปโหลดไฟล์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ขึ้นไป ครับ อัปโหลดไฟล์ที่สร้างไว้เมื่อกี้ขึ้นไป อัปโหลดขึ้นไปไว้นะครับผมเซฟไว้ที่ไหนนะ ผมขอดูก่อน ดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลด ผมเซฟไว้ที่นี่ผมอัพขึ้นไป นะครับ พออัพขึ้นไปแล้ว Notebook LM มันก็จะทำการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ว่าไอ้ข้อมูลที่เรานำขึ้นไปนั้นน่ะมันคืออะไร มันก็จะบอกเราเบื้องต้นแบบนี้ นะครับ พอ มัน วิเคราะห์อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ โอเค มันวิเคราะห์เสร็จแล้ว นะครับ ว่าข้อมูลที่เรานำขึ้นไปเนี่ยมันคืออะไรแบบไหนยังไง มันจะบอกเรา สิ่งที่เราต้องทำครับก็คือจริงๆแล้วเราจะสั่งมันตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าให้มันวิเคราะห์แบบไหนยังไงนะครับ วิเคราะห์ผลที่เราส่งให้ แต่ไม่ครับ ถ้าเกิดวิเคราะห์แบบนี้มันจะทำเป็นตัวหนังสือออกมา เราจะฟังมันพูดครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะของพอดแคสต์ครับ นะครับ กดมาที่ตรงนี้ครับ ตรง ภาพรวมแบบเสียงครับ แล้วก็กดไปที่ดินสอครับ กดไปที่ดินสอแล้วก็ไป สั่งนิดนึงครับว่า ช่วยวิเคราะห์วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ข้อมูล ที่ส่งให้ นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลที่ส่งให้ และแนะนำ นะครับ และ แนะนำแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ประมาณนี้ครับ แล้วกดสร้างครับ พอกดสร้างเสร็จเรียบร้อยผมจะกดสร้างเลยนะครับ กดสร้างปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะ ว่า มันกำลังจะสร้างเสียงให้เรา นะครับ พอสร้างเสียงให้เราสร้างเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเปิดฟังแล้วก็ดาวน์โหลดได้ แค่นี้เองครับ คุณครูลองไปทำดูนะครับ แล้วจะเห็นว่า มันวิเคราะห์ให้เราได้แบบไหน แล้วเราก็ น่าจะเป็นแนวทางในการที่จะไปพัฒนาผู้เรียนได้ นะครับสำหรับ EP นี้ครับคือการวิเคราะห์จากข้อสอบที่ วิเคราะห์จากผลทดสอบ O-Net ที่ผมรวบรวมนะครับที่ผมรวบรวมไว้ทั้งหมด เดี๋ยวต่อไปผมจะมาพาวิเคราะห์ข้อมูลเฉพาะข้อนะครับ เอาข้อสอบเฉพาะข้อเลยนะครับ เป็นข้อๆไป นะครับ แล้วก็มี EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ